สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กับ map Anime Guardian นะฮะ map นี้เป็น map คนไทยนะคุณผู้ชมอุดหนุน map คนไทยหน่อยละกันนะฮะ ผมเนี่ยไม่เคยเล่น map นี้มาก่อนเลย และนี่คือเมื่อเราเข้ามาเนี่ยก็น่าจะได้สุ่มตัวละครตัวแรกนะคุณผู้ชมก็สุ่มไปก่อนเลยละกันนะฮะ คลิกตรงไหนก็ได้นะ ก็ได้มาเป็นตัวนี้ครับคุณผู้ชม คือได้มาเป็นตัวที่มันดีเลยแหละหรือยังไง เริ่มเล่นใหม่มันเหนื่อยจัดไอดีไก่ร้านเราได้นะ ร้าน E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  Store จำหน่ายไอดีไก่ปลาไก่เพชร ไก่ตัน และรับฟาร์มหลากหลาย map ใช้บริการใต้คลิปนี้ ใครที่อยากจะฟาร์มเกมแบบ เอ เอฟ เค และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยฟาร์ม ขอแนะนำแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยให้การฟาร์มสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่ง ที่จะสามารถช่วยเราฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ถ้าหากกลัวมือถือแบตเสื่อมเครื่องร้อนเปลืองเน็ตแอป UgPhone ช่วยตรงนี้ได้เจ๋งมาก ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น และจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ราคาจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นนิดหน่อย แต่สเปคที่ได้จะแรงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ สาม เท่าเลยครับ เพิ่มราคานิดหน่อยคุ้มค่ากว่า ลื่นกว่า ใครสนใจแอป UgPhone ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ ในส่วนตัวนะครับในเรื่องของกราฟิกเนี่ยก็ไม่แย่นะคุณผู้ชมในหน้าล็อบบี้แล้วก็ตอนวิ่งก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วย ส่วนในเรื่องหน้าตาเมนูเนี่ยก็แอบคล้ายกับ map Anime Vanguard นะคุณผู้ชม การวาง layer วาง layout นะฮะก็ประมาณนี้เมนูแรกครับ unit นะฮะก็เอาไว้ดูตัวละคร unit ของเรานั่นเองนะคุณผู้ชมเหมือน map แนว Tower Defense ตกกะปินั่นเอง shop นะฮะหรือว่า store ก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชม ร้าน game pass ร้านซื้อนู่นนี่นั่นนะฮะส่วนไอเทมนะฮะก็จะเป็นกระเป๋าใส่ไอเทมเรานั่นเอง Area Play อันนี้กดไปแล้วก็น่าจะเป็นที่วาร์ปนั่นเองนะ มี Play Portal นะฮะ Summon Upgrade Event Market ส่วน Trading ก็ยังเทรดไม่ได้นะครับ ต้องเลเวลสามสิบ ก่อน ถึงจะสามารถเทรดได้ใน map นี้ World Line อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นหอคอยหรือเปล่า ส่วนเมนูด้านขวานะครับก็จะมีอีเวนต์นะฮะประมาณนี้ Summer Event นั่นเองนะคุณผู้ชมก็จะมีโอกาสได้ของประมาณนี้นะฮะไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน ส่วนอันนี้คือ pass นะครับเป็นซีซั่นที่ สี่ แล้ว Premium Pass ก็จะได้ของเยอะขึ้น ส่วน Free Pass ก็จะได้ของแบบนี้นะครับตามนั้นเลื่อนดูได้เลยนะคุณผู้ชม ส่วนโค้ดเนี่ยผมก็ได้โค้ดมาส่วนหนึ่งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาใส่แล้วกันนะโปรไฟล์ก็คือโปรไฟล์เรานะครับบอก stat นู่นนี่นั่น แล้วก็มีฉายาให้เราเนี่ยใส่ได้ด้วยนะฮะประมาณนี้ quest ก็ตามนี้ครับคุณผู้ชมมี Daily Quest นะครับ เอ็น พี ซี Quest ให้เราเนี่ยเลือกเก็บกันนะครับก็จะได้ของนี่โอ้โหได้ reroll ด้วยนะฮะได้เพชรด้วยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเอาโค้ดที่หามานะครับมาใส่ดูก่อนว่ามันใส่ได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมลองใส่ตั้งแต่โค้ดแรกเลยแล้วกันนะฮะโค้ดนี้ใส่ได้นะคุณผู้ชมก็ใส่ตามได้เลยนะฮะโค้ดที่สองโค้ดนี้ โค้ดที่สามโค้ดนี้ โค้ดที่สี่ โค้ดที่ห้า โค้ดที่หกโค้ดที่เจ็ดโค้ดที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกโค้ดนะครับคุณผู้ชม map นี้แจกโค้ดโคตรจะเยอะในดูดิ item เราได้อะไรมาบ้างเนี่ยครับก็จะได้มาเป็น Summer Capsule นะครับตามนี้ได้มาสิบห้าลูกเปิดเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม โอเคก็ได้ของมาประมาณนี้ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าหรือว่าเกลือหรือเปล่านะฮะแล้วก็ได้อิทาจิแคปซูลมาด้วยนะคุณผู้ชมบลีสบอลอันนี้คืออะไรไม่รู้นะแร็กนาแคปซูลครับลองเปิดดูแล้วกันโอกาสออกของเนี่ยก็จะประมาณนี้มีโอกาสได้ตัวละครแร็กนา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Holy shit ก็เปิดไปเรียบร้อยกลื reroll ผมมี สองร้อย reroll นะฮะอ่ะอิทาจิแคปซูลมีโอกาสได้อะไรบ้างเอ่ยมีโอกาสได้ตัวละครอิทาจิ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าได้นะก็เปิดไปเลยครับ เรียบร้อยเกลือครับก็ได้ของมาประมาณนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็เพชรประมาณนี้ลูกบอลนะฮะลูกวอลเล่ทองนู่นนี่นั่นนะครับก็ตามนี้เลยนะคุณผู้ชมก็โอเคไหนดูซิที่สุ่มอยู่ตรงไหนเอ่ยที่สุ่มน่าจะต้องกดตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปที่ summon แบบนี้แล้วก็มาที่เอสคานอนะฮะตรงนี้มีตู้อีเวนต์ตู้ triple นะฮะก็สามารถเลือก banner ได้นะคุณผู้ชมผมจะเลือกเป็นตู้อีเวนต์ละกันนะนี่ก็จะมีตัวละครวิเวียนเมกุมินนะฮะแล้วก็ไอชามังไม่มีให้สุ่มนะเนี่ยคุณผู้ชมมันใช้อันนี้ในการสุ่มแฮะเหมือนว่าต้องสุ่มตู้ปกตินะตู้ปกติก็จะมีเอ่อจำชื่อไม่ได้แล้วคุณผู้ชมที่มันเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็เซเบอร์แล้วก็ตัวนี้นะฮะอ่ะสุ่มไปเลยสิบรอบนะครับห้าร้อยเพชรร้อยรอบได้ไหม ห้าพัน เพชรสองร้อยรอบได้ไหมสามร้อยรอบไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมอ่ะได้สูงสุดแค่ร้อยรอบนะกระเป๋ามันเต็มเลยงั้นก็ห้าสิบรอบก่อนละกันโอเค ได้ตัวละครนัตสึระดับ rare มาคือตัวไหนมันก็จะบอกหมดนะคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยได้มาตอนไหนก็ถือว่าดีนะก็ skip ไปรัวๆเลยคุณผู้ชมโอ้โหอุ้ยผมได้ตัวละครเซเบอร์แล้วคุณผู้ชมตัว mythic ตัวแรกนะฮะไหนดูซิผมได้ตัวอะไรมาบ้างนะฮะผมก็จะได้ตัวละครแค่เซเบอร์ตัวเดียวเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ได้อิจิโกะมานะฮะตัวอื่นก็ประมาณนี้ตัวเซเบอร์ขออ่านหน่อยละกันนะครับตัวเซเบอร์เนี่ยมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะตีติด cri นะฮะเมื่อโจมตีศัตรูแล้วก็จะเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ passive ใช้งานโคตรง่ายเลยเดี๋ยวเราไปสุ่ม buff หน่อยละกันนะคุณผู้ชมน่าจะตรงนี้นะฮะเข้ามาได้เลยมี stat reroll มี evo ตัวละครนะฮะก็สามารถดูได้ตรงนี้ตัวนี้ evo ได้ไหมเอ่ย evo ได้นะคุณผู้ชม evo เป็นเซเบอร์ร่าง Alter นะฮะตัวนี้ evo ไม่ได้นะก็เป็นตัวฟรีที่เราเนี่ยเอามาเล่นตอนแรกนะฮะอิจิโกะ evo ไม่ได้นะฮะนัตสึไม่ได้นะฮะก็น่าจะ evo ได้แค่พวกตัว mythic นะไหนสุ่ม buff ตรงไหนตรงนี้สุ่ม buff นะคุณผู้ชมที่ตัวเดียเลิฟลี่นะฮะผมมีอยู่สามร้อยยี่สิบหกสุ่มยัดเซเบอร์เลยละกันไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะตัวนี้แต่สักหน่อยนะฮะอ่ะสุ่มไปเลย ไหนดูซิว่ามี buff อะไรบ้างที่น่าสนใจ buff กากสุดก็ประมาณนี้นะครับโอกาสออกง่ายสุดส่วน buff ที่หายากสุดนั่นก็คือ buff เอ็กโซเดียนั่นเองอยากรู้ว่ามันจะมีแอนิเมชันหรือเปล่าอันนี้ buff prototype นี่ฮะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าใช้ buff นี้ไปก่อนก็ได้นะคุณผู้ชม คือตีเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็เพิ่มระยะการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้แย่นะ เออ ใช้ไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ใส่มาเลยแล้วก็feed level ให้ด้วยนะคุณผู้ชม อ่า ดังโง่นะฮะ ถ้าใส่ไป ร้อย จะถึงเวลเท่าไหร่วะเนี่ย มันไม่บอกไงคุณผู้ชมว่าถึงเวลเท่าไหร่นะ งั้นใส่สัก สิบ อ่าสักสิบเวลสามสิบสอง ใส่ทีละสิบแล้วกันปึ๊บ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  โอเค เลเวล ร้อย เรียบร้อย คุณผู้ชม ถึงเวลาลุยนะฮะ เลือกได้เลยนะว่าจะเป็น Story Raid หรือว่าจะเป็น Challenge คือ map นี้เนี่ยใช้ระบบ Portal นะฮะ เหมือน map Anime World Tower Defense ละมั้งก็อยู่ได้เลยนะ จะเล่น Story จากตรงไหนก็ได้ ถือว่าเป็นระบบที่ดี โอกาสได้ของนะครับก็จะประมาณนี้นะ ได้เพชร แปดสิบ นะครับ แล้วก็อาหารนะครับ ตามนี้เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็จะมี story หนึ่ง สอง สาม สี่ มี สี่ story ด้วยกันนะครับ Nightmare เนี่ยก็จะมีโอกาสได้reroll ด้วยนะครับในการเคลียร์ครั้งแรกนั่นเองนะ ประมาณนี้เจ๋ง อ่ะ let's go ครับ นี่เป็นระบบ portal แบบนี้เลยนะ เมื่อเข้ามาใน map แล้วนะครับ มันก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกนะครับ เลือกการ์ดประมาณนี้นะคุณผู้ชม เลือกอันนี้ละกันนะคุณผู้ชม อันนี้ fast wave มอนมันจะเกิดเร็วขึ้น แต่ว่าเราจะได้ EXP เยอะขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็เลือดมอนเนี่ยโดนเพิ่มด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์oh my god ก็ยากอยู่นะแต่เอาครับ อันนี้น่าจะเป็นทางมอนเกิดหรือเปล่านะครับ ตามการเดา แล้วก็มีปุ่มให้เราเนี่ยใช้ manage unit นะฮะ ability manager modifier card นะฮะ ประมาณนี้ ทางมอนออกคือตรงนี้ นั่นคือบ้านเรานะฮะ เลือดบ้านมีอยู่ ร้อย นะครับคุณผู้ชม เงินเริ่มต้น ห้าร้อย นะฮะ นี่คือตัวเริ่มต้นเนี่ยที่เขาน่าจะแจกให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้กันนะ มีคูณ สอง หรือเปล่า น่าจะไม่มีคูณ สอง นะฮะ ก็ค่อนข้างช้าแหละคุณผู้ชม แต่ก็ปกตินะฮะ เพราะว่าเราเนี่ยชินกับ map ที่มันมีคูณไปเลี้ยวนะฮะ มาเล่น map นี้มันก็รู้สึกแบบช้าๆนะ เลือดมอนเนี่ย แปดจุดหก นะฮะ ตัวนี้damage น่าจะโคตรเยอะ แต่ว่าผมอยากดูเซเบอร์มากกว่า อ่ะเดี๋ยวดูที่เขาแจกก่อนละกันปึ๊บ อ่ะก็ประมาณนี้เอฟเฟกในการโจมตีนี่ฮะ damage แม่ง สองหมื่นอ่ะ คือถ้าลง story นี้ไม่ไหวก็ไม่รู้พูดยังไงเลยเนี่ยคุณผู้ชม วางตัวเดียวก็น่าจะจบเลยนะฮะ อ่าไหนลองดูในส่วนของ Manage Unit หน่อยละกันนะฮะ ก็สามารถ auto upgrade ได้นะฮะ ประมาณนี้ Priority เป็น หนึ่ง นะครับ Sell All ได้ด้วยนะฮะ ประมาณนี้ เอ้ย เล่นง่ายมากนะครับคุณผู้ชม Unit Passive เขาบอกว่า Unit Passive ตัวนี้เนี่ย ทุกๆ ครั้งที่ Unit ตัวนี้โจมตีมีโอกาส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะทำ damage หนึ่ง billion damage ต่อศัตรู What the fuck โหตัวแจกพี่แกก็แจกโหดเกิน เอาซะเล่นง่ายเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราวางตัวละครเซเบอร์บ้างแล้วกันนะฮะ ตัวที่มันไม่ฟรีเซเบอร์ damage เริ่มต้น สามพันนะฮะ โอ้โห cri rate หกสิบ มาเลยนะ อ่าอัปเกรดไป เดี๋ยวตั้ง auto upgrade ไปเลยแล้วกันนะฮะ ง่ายๆดี ชิวๆเอฟเฟกเนี่ยผมคิดว่าทำมาได้ดีเลยนะ โดยรวมผมคิดว่าดีนะคุณผู้ชม map นี้ ผู้เล่นใหม่เล่นง่ายนะ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่ามี bug อะไรบ้าง ซึ่งทุก map เนี่ยมันก็จะมี bug อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติอะนะ อันนี้น่าจะเป็นบอสนะคุณผู้ชมเลือดบอสก็ สองพันเก้าร้อย เอง สามารถ next stage ได้เลยนะครับ กดได้เลย ดูซิว่ามี seamless หรือเปล่า หรือต้องโหลด map มี seamless นะครับคุณผู้ชม ผมจะเลือกเป็น super faster wave เลยแล้วกันนะคุณผู้ชม เขาบอกว่าถ้าเลือกแบบนี้เนี่ยมอนจะเลือดคูณ สอง นะครับ แล้วก็ wave เนี่ยจะเร็วขึ้นมากๆนะฮะ แล้วก็เราเนี่ยจะได้ EXP มากขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็ไม่น่าจะยากปะคุณผู้ชม เพราะตัวที่พี่แกแจกก็แจกโกงเกินอะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมสำหรับ story แรกนะฮะก็เคลียร์ไปได้แบบชิวๆนะผมแนะนำว่าให้เลือกแบบยากสุดเร็วสุดนะคุณผู้ชมมันจะจบเร็วมากนะอ่าออกมาได้เลยนะฮะมาดูซิว่ามันจะมีเลเวล milestone หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเลเวลสิบสี่แล้วด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเล่นเสร็จเนี่ยจากเซิร์ฟ V มันก็จะมาเซิร์ฟรวมแบบนี้เหมือนแบบอื่นแหละนะฮะดูซิมีเลเวล milestone นะฮะนี่ที่ฟรีเรนเลยนะคุณผู้ชมเลเวลห้า สิบ สิบห้าก็ทุกๆห้าเลเวลนะฮะสูงสุดที่เลเวลหนึ่งร้อยนะคุณผู้ชมประมาณนั้นเก็บไปได้เลยนะฮะโอ้โหได้เยอะอยู่นะเล่นไม่ยากแบบนี้นะคุณผู้ชมไหนดูซิว่าตอนนี้เนี่ยตู้เนี่ยรีแล้วหรือยังนะตู้รีแล้วนะคุณผู้ชมตัวหน้าตู้เนี่ยก็จะเป็นอิจิโกะนะฮะเลนเซอร์แล้วก็ตัวนี้นะครับจำชื่อไม่ได้ละลืมรูเดียสมั้งซูมไปเลยห้าสิบรอบนะคุณผู้ชมเหมือนเดิมดูซิว่าจะออกหรือเปล่าอิจิโกะนะฮะ อ่ารอบนี้การันตีเลยนะคุณผู้ชมก็ได้ตัวละครอิจิโกะมาแล้วนะฮะมาสองตัวเลยด้วยนะคุณผู้ชมนี่แล้วก็ได้บูม่ามาบูม่าเป็นตัวปั๊มเงินจริงๆด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่า damage เนี่ยศูนย์นะฮะก็บูม่าใส่มาด้วยนะ อ่าแล้วก็อิจิโกะนะฮะได้มาสองตัวเลยขอดู passive อิจิโกะหน่อยละกันนะฮะอิจิโกะ passive ชื่อว่า Vitality นะฮะเมื่อตัวละครตัวนี้โจมตีก็จะเพิ่ม damage นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แค่นั้นง่ายๆนะครับฉะนั้นเอามันไปสุ่ม buff ครับคุณผู้ชมผมเหลือหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด reroll แล้ว โอ้โห เกลือเกินนะฮะอ่าสุ่มบูม่าดีกว่าคุณผู้ชม ขอ buff มาทำไมวะเนี่ย <laughs> What the heck แล้วตัวเมื่อกี้ไม่ออกนะฮะมาออกบูม่าเฉยคือบูม่าเนี่ยผมอยากได้ buff โกนะฮะโอเคได้แล้วเป็นโกสามด้วยนะคุณผู้ชมคือสูงสุดแล้วแต่ว่าอิจิโกะแม่งเอ้ย ไปต่อเลยอิจิโกะ เปลี่ยนตัวอิจิโกะตัวที่สองนะฮะเผื่อตัวเมื่อกี้ดวงซุยไปแล้ว โอเคเรียบร้อย buff เดิมยัด เอ็กซ์ พี Food ไปเลยละกันนะคุณผู้ชมอันนี้โหให้ เอ็กซ์ พี โคตรเยอะใส่แค่หนึ่งจะเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย เลเวลหกสิบสามเลย oh my god อ่ะยัดซุปไปแล้วกันซุปเพิ่มแค่ยี่สิบห้าใส่ยี่สิบหกไปเลยปึ๊บเรียบร้อยเลเวลหนึ่งร้อยแล้วคุณผู้ชมตอนนี้โอเคลุยต่อเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม play ต่อ โอเคครับตอนนี้ผมเคลียร์หมดแล้วทุก story นะคุณผู้ชมก็กลับล็อบบี้ได้เลยนะฮะง่ายๆนะคุณผู้ชม story map นี้ไม่ยากเลยนะก็น่าจะง่ายที่สุดในทุก map ที่ผมเนี่ยเคยเล่นมาแล้วละมั้ง <laughs> ต่อไปเนี่ยผมก็จะนั่งเคลียร์ในโหมด Nightmare แล้วกันนะคุณผู้ชมก็อาจจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันได้ reroll ด้วยเนาะแล้วก็อยากเคลียร์ให้มันครบนะฮะอ่ะลุยเลยแล้วกันครับคุณผู้ชม Let's go ครับและตอนนี้ผมเคลียร์ story ระดับ Nightmare หมดแล้วนะคุณผู้ชมนี่ก็ได้ของค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเราเนี่ย เอ เอฟ เค ฟาร์มเพชรในโหมด Nightmare เนี่ยน่าจะคุ้มสุดนะเพราะว่า normal เนี่ยได้แค่สี่สิบนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ part ตอนนี้นะครับเลเวลสามสิบแปดแล้วเคลมเพิ่มได้เลยโอ้โห บึมบึมโอ้โหโคตรเยอะนะครับคุณผู้ชมไหนดูซิว่าตอนนี้เนี่ยในตู้เป็นตัวอะไรเอ่ยตัวใหม่อีกแล้วนะคุณผู้ชมก็สุ่มได้นะฮะอ่ะสุ่มไปเลยห้าสิบรอบ โอเคเรียบร้อยผมได้ตัวละครเซนคูมาแล้วนะฮะนี่ได้มาสองตัวเลยนะคุณผู้ชมคุ้ม <laughs> ก็ไม่รู้มันเก่งหรือเปล่านะ แต่ว่าก็สุ่มๆไว้เนาะคุณผู้ชม แล้วก็มาดูในโหมดอื่นกันบ้างแล้วกันนะฮะ ในส่วนของโหมด Play คือ Play เนี่ยมันจะมี สาม โหมดใช่ไหม มี Challenge Story แล้วก็ Raid นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเล่นในส่วนของ Challenge ดูบ้างนะ ว่ามันเล่นยังไงนะคุณผู้ชม โหมด Challenge เนี่ยก็จะได้ของตามนี้นะคุณผู้ชม อันนี้เป็น Monster City Act ที่ หนึ่ง ก็ลองเล่นดูแล้วกันว่ามันยากหรือเปล่า สามารถใช้ตัวเดิมแล้วแบบเคลียร์ได้หรือเปล่านะฮะ โอเค Super Faster Wave เหมือนเดิมแล้วก็กด Start ไปได้เลยนะฮะ เลือดมอน หนึ่งพัน โอ้โห easy คุณผู้ชม ตัวนี้ตัวเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิมจบนะฮะ <laughs> เรียบร้อยจบครับคุณผู้ชมก็จะได้ของตามนี้เป็นหินนะฮะ ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ได้มาแล้วนะ คุณผู้ชมก็สามารถ Return to Lobby ได้เลย หรือว่าจะเล่นต่อก็ได้นะ ก็น่าจะสามารถฟาร์มวน loop ได้นะฮะ ประมาณนั้น ส่วนโหมดต่อไปที่ผมจะลองเล่นนะครับ นั่นก็คือโหมด Raid นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่โหมด Raid เนี่ยเราจะต้องเลเวลสิบห้า ขึ้นไปก่อน ถึงจะสามารถสร้างห้องได้ ด่านก็จะมีประมาณนี้หูด่านเยอะมากนะฮะ แล้วก็จะ drop เป็นพวกประตงประตูด้วยตัวละครลับด้วยแบบนี้เลยนะ เหมือนว่าตัวละครลับเนี่ยในแต่ละด่านก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคุณผู้ชม บางด่านก็จะไม่มีตัวละครลับบางด่านก็จะมีประมาณนั้นนะฮะลองเล่นดูแล้วกันนะคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยสามารถเล่นได้หรือเปล่าในด่านนี้โอกาส drop ตัวลับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในด่าน Lawless City นะฮะลองเล่นดูแล้วกันเนาะอ่ะ Super Faster Wave เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมก็น่าจะเล่นได้มั้งโหด่านโคตรมืดโคตร easy คุณผู้ชม สบายๆนะฮะแบบนี้เล่นง่ายมากเลยแบบนี้ <laughs> เรียบร้อยครับคุณผู้ชมก็ drop มาเป็นประตูนะ นี่ประตูแบบนี้ก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้นะครับ Retry ฟาร์มต่อได้เลยนะ โอเค แต่ว่าผมจะออกมาลองเล่นโหมดประตูดูนะคุณผู้ชม อยากรู้ว่าตัวที่มันแจกเนี่ยมันจะไม่ไหวในโหมดไหนนะฮะอ่าประตูเนี่ยต้องกดตรง Play นะคุณผู้ชมมันก็จะมี Portal ให้เลยนะครับ นี่มีให้เลือกเลยนะ Vampire Castle Act นะฮะก็มีโอกาส drop ตัวละครอลูคาร์ดนั่นเองนะคุณผู้ชม Portal Reward ก็ดูได้ตามนี้เลยนะ อันนี้เป็น tier หนึ่งด้วยนะคุณผู้ชมมันจะไหวหรือเปล่าเอาดีๆ เลือด monster แปดร้อยนะครับ มีโล่สามชั้นเลย โล่เยอะมาก เรียบร้อยครับคุณผู้ชมก็เล่นจบไปแล้วนะฮะ อ่า ประมาณนี้เล่นไม่ยากเนาะ retry ไม่ได้นะคุณผู้ชม เราจะต้องมีประตูก่อนถึงจะสามารถฟาร์มแบบ retry ได้นั่นเองก็ออกมาได้เลยครับ เล่นไม่ยากเลยเนี่ยแบบนี้นะคุณผู้ชม เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากเล่นชิลๆนะ ก็โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิป map Anime Guardian นะฮะ ชอบมากๆ ฝากกันกด Subscribe และใช่ครับ คลิปนี้ไปละ จู้บ๊ายบายไปแล้วครับ